ราศีที่ต้องระมัดระวังคำพูดในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปดนี้ การโคจรของดาวพระพุธนะครับที่โคจรเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดเนี่ยมันบอกว่าคนทั้งสามลัคนาราศีดังต่อไปนี้ท่านต้องระมัดระวังปากระมัดระวังคำพูดคำพูดของท่านที่หวังดีกับคนอื่นนะครับอาจจะทำร้ายตัวคุณได้นะครับไปปลอบใจเขาก็เขาก็หาว่ามาซ้ำเติมอีกนะ ไปพูดอะไรเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะไม่ว่าจะพูดอะไรเนี่ยให้ระมัดระวังคำพูดให้ดีนะครับและคนทั้งสามลัคนาราศีนี้ก็คือคนลัคนาราศีพฤษภราศีกันและคนลัคนาราศีธนูครับถือเป็นกลุ่มลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาในช่วงแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาคมหกแปดนี้นะฮะหากคุณคือคนที่เกิดในราศีเหล่านี้ขอให้ระมัดระวังคำพูดให้ดีนะครับมีสติก่อนพูดนะครับไม่งั้นเนี่ยคำพูดของท่านอาจจะทำให้ตัวท่านเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งได้นะครับและหากใครอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวข้องกับราศีของคุณฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ